もうすぐ赤ちゃんが生まれるから。もう、やっぱりそうだよ。一族の呪いとか、いい加減にしてください。
เพลงสามารถเยียวยาจิตใจของผู้ฟัง มอบความสุนทรียภาพ หรืออารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ได้มากมาย แต่ใครจะไปรู้กันล่ะครับว่าเพลงในเรื่องราวของเกมนี้ มันใช้เพื่อต่อสู้กับปีศาจร้ายได้ แถมมันยังเป็นเพลงเมทัลอีกด้วย ในเกม This Curse is Metal as Hell เพลงเมทัลปราบปีศาจเกมอินดี้สยองขวัญที่ว่าด้วยเรื่องของตำนานปีศาจคำสาปที่ถูกส่งต่อ และเพลงเมทัลกระตุกจิตกระชากใจ เรื่องราวมันจะปั่นสักแค่ไหน เราก็ต้องไปรับชมกันครับ วิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม รถคันหนึ่งกำลังขับไปตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยป่าและภูเขาเหมือนเป็นย่านชนบทหรือต่างจังหวัดของประเทศญี่ปุ่น พ่อและลูกชายที่มีชื่อว่ายูกำลังนั่งรถไปเยี่ยมปู่และย่า โดยสาเหตุที่พ่อและยูเดินทางกันมาแค่2คนนั้น ก็เนื่องจากว่าแม่กำลังใกล้จะคลอดลูกอีกคน เลยต้องพักอยู่บ้านไปก่อน แต่พ่อก็บอกกับยูว่าหลังจากแม่คลอดแล้ว พวกเขาก็จะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้ง แม้ว่ายูยังไม่รู้ว่าเขาจะมีน้องสาวหรือน้องชายกันแน่ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน เขาก็ดีใจที่จะมีน้องเพิ่มเข้ามาเป็นสมาชิกในครอบครัว ระหว่างทางยูสังเกตเห็นรูปปั้นจีโซจำนวนมาก ด้วยความสงสัยเขาจึงถามกับพ่อว่าทำไมถึงมีรูปปั้นจีโซเยอะขนาดนั้น อยู่เต็มข้างทางที่จะไปยังหมู่บ้าน พ่อของยูจึงได้เริ่มเล่าว่า นั่นมันคือรูปปั้นตับสดจีโซ เป็นรูปปั้นที่มีไว้เพื่อบูชาเทพ หรือปีศาจที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ สถานที่ที่พวกเขากำลังไป เป็นที่ที่มีตำนานเกี่ยวข้องกับเทพและปีศาจ โดยพื้นที่บริเวณนี้มันมีชื่อเรียกว่าภูเขาโซเดฮิคิ ในอดีตมันเคยมีปีศาจที่นำพามาซึ่งรางร้ายและหายนะ ปีศาจตัวนั้นมีชื่อว่า Kabome เธอเคยเป็นหญิงสาวปกติที่ทำงานเป็นนางพยาบาลอยู่ในเมืองใหญ่ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผู้ป่วยที่เธอดูแลเกิดมีอาการป่วยที่ไม่เคยมีมาก่อน และเหมือนจะรักษาไม่หาย จนเธอต้องพึ่งหมอดู หรือว่าหมอพยากรณ์ เนื่องจากการรักษาด้วยทางการแพทย์ปกติมันไม่ได้ผล เธอจึงสงสัยว่ามันอาจจะเป็นอาการป่วยที่มีเรื่องเหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง หมอดูได้ให้คำแนะนำกับพยาบาลสาวว่าให้ตามหาตับของเด็กทารกที่เป็นเพศหญิงเท่านั้น แม้ว่าพยาบาลสาวผู้นี้จะมีความไม่มั่นใจว่าตับของเด็กทารกจะสามารถช่วยอะไรได้ แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจทำตามที่หมอดูบอก เธอบังเอิญเจอกับหญิงสาวที่ตั้งท้อง และอาศัยอยู่ในภูเขาโซเดฮิคิ เธอจึงได้ลงมือฆ่าหญิงตั้งท้อง และผ่าท้องของหญิงคนนั้น เพื่อหาตับของเด็กทารกเพศหญิง ซึ่งหลังจากนั้นมา เธอก็น่าจะลงมือทำแบบเดียวกันนี้ กับคนในหมู่บ้านอีกหลายคน แต่ไม่ว่าเธอจะตามหายังไง หรือฆ่าคนไปมากขนาดไหน เด็กเหล่านั้นกลับเป็นเพศชายทั้งหมดเธอได้ฆ่าคนไปมากมายจนเริ่มลืมจุดประสงค์ที่แท้จริงของตัวเองเธอได้กลายมาเป็นปีศาจประจำหุบเขาในชื่อคาโบเมะปีศาจผู้มุ่งมั่นที่จะตามหาตับสดๆของเด็กทารกเพศหญิงแต่นั่นก็ยังไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวคาโบเมะมีความสามารถในการให้กำเนิดเด็กจำนวนมากในคราวเดียวจนมาถึงทุกวันนี้คาโบเมะได้พยายามสิงร่างมนุษย์ให้กำเนิดเด็กทารกและยังคงตามหาตับของเด็กทารกเพศหญิงอยู่แต่ไม่ว่าจะมีเด็กเกิดใหม่อีกกี่ร้อยกี่พันคนเด็กเหล่านั้นก็ยังคงเป็นเด็กชายอยู่ดีและเมื่อไหร่ที่เธอพบว่าเด็กที่เกิดมานั้นเป็นเด็กเพศชายเธอก็จะร้องไห้ออกมาด้วยความโกรธและโยนเด็กเหล่านั้นทิ้งลงแม่น้ำทำให้มีการสร้างรูปปั้นจีโซเพื่อเป็นการไว้อาลัยต่อความโศกเศร้าของคาโบเมะและเพื่อไม่ให้คาโบเมะมาฆ่าลูกๆของพวกเขาผู้คนที่อาศัยอยู่โดยรอบภูเขาโซเดฮิคิจึงเริ่มบูชารูปปั้นจีโซมานับตั้งแต่นั้นพ่อที่เล่าเรื่องมาจนจบเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขาไม่ควรจะเล่าเรื่องน่ากลัวแบบนี้ให้ลูกชายฟังเขาจึงรีบขอโทษและบอกว่ามันเป็นเพียงตำนานเก่าแก่โบราณแถมพ่อยังบอกยูอีกด้วยว่าไม่ต้องกลัวไปเพราะคุณปู่นั้นแข็งแกร่งมากยูจึงถามต่อว่าปู่ของเขาแข็งแกร่งเทียบเท่ากับฮีโร่ที่เขาชื่นชอบอย่างบัสเตอร์ไฟหรือไม่พ่อจึงได้คุยอวดลูกชายกลับไปว่าคุณปู่นั้นแข็งแกร่งมากขนาดที่สามารถต่อยตัวร้ายของเรื่องอย่างแบล็กเมทัลโชกุนได้ในหมัดเดียวยูที่ได้ยินแบบนั้นก็เริ่มสบายใจขึ้นและลืมเรื่องน่ากลัวที่พ่อเล่าก่อนหน้านี้เนื่องจากว่าสองพ่อลูกได้คุยกันมาตลอดทางทำให้ยูเริ่มรู้สึกหิวพ่อจึงได้พูดถึงเมนูข้าวแกงกะหรี่ที่คุณย่าน่าจะเตรียมทำไว้ให้แถมยังมีผักดองที่ยูชอบเตรียมไว้เป็นท็อปปิ้งให้ด้วยภาพตัดมาที่สองพ่อลูกเดินทางมาถึงในหมู่บ้านพ่อได้จอดรถไว้ที่จอดรถสาธารณะเพื่อส่งยูเนื่องจากว่าเขามีนัดกับเพื่อนๆเพื่อขึ้นไปทำธุระบนหุบเขาใกล้ๆนี้พ่อจึงให้ยูเดินไปบ้านคุณปู่ด้วยตัวเองเพราะจากลานจอดรถตรงนี้ไปยังบ้านของคุณปู่มันก็ไม่ได้อยู่ไกลกันมากนักพ่อได้เตรียมกระเป๋าและโทรศัพท์มือถือเอาไว้ให้จากนั้นพ่อก็ขับรถออกไปยูได้เดินไปตามทางเรื่อยๆผ่านบ้านเรือนต่างๆด้วยบรรยากาศที่เงียบเหงาของหมู่บ้านในชนบทมันจึงแทบจะไม่มีผู้คนที่เดินผ่านไปมาเหมือนอย่างเมืองใหญ่จนกระทั่งยูได้บังเอิญเจอกับเพื่อนของพ่อเขามีชื่อว่าลุงโกเขามีบุคลิกลึกลับไว้หนวดเคราสวมแว่นกันแดดและสวมเสื้อหนังแถมยังสะพายกระเป๋ากีตาร์หรือเบสติดตัวไปด้วยซึ่งเขาก็ทักทายยูและเขาได้บอกว่าเขากำลังจะไปทำธุระที่หุบเขาตามที่นัดพ่อของยูเอาไว้ยูได้แต่สงสัยว่าเขาไปทำธุระอะไรกันแน่และทำไมต้องพกเครื่องดนตรีไปด้วยหลังจากแยกกับลุงโก ยูก็เดินต่อไปได้อีกไม่นานก็ได้เจอกับเพื่อนอีกคนของพ่อลุงเทสึโอะเขาแต่งตัวแบบชาวร็อกไว้ผมยาวปิดหน้าเขาได้วิ่งเข้ามาหายูจนยูนั้นก็น่าจะตกใจไม่น้อยเขาได้พูดถึงชื่อของใครบางคนขึ้นมาซึ่งมันเป็นชื่อที่ยูเองก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนซึ่งลุงเทสึโอะก็เป็นอีกคนที่กำลังจะไปทำธุระที่หุบเขากับพ่อของยูแถมเขายังพกไม้กลองติดตัวไปด้วยยูได้เดินเท้าต่อไปจนมาถึงหน้าบ้านของปู่และได้เห็นคุณย่ามายืนรอต้อนรับอย่างอบอุ่นเมื่อเข้ามาในบ้านยูก็เข้าไปทักทายปู่ของเขาก่อนที่จะเก็บกระเป๋าเตรียมพร้อมสำหรับการทานมื้อเย็นหลังจากที่คุณย่าทำข้าวเย็นเสร็จแล้วยูก็ได้กินข้าวแกงกะหรี่โดยที่เขายังไม่ลืมที่จะใส่ผักดองที่เขาชอบลงไปด้วยในระหว่างการกินข้าวยูก็ได้เปิดทีวีดูไปด้วยและแน่นอนว่ามันต้องเป็นบัสเตอร์ไฟท์กลุ่มฮีโร่ที่เขาชื่นชอบมันกำลังเป็นตอนที่เหล่าฮีโร่ต่อสู้กับตัวร้ายอย่างแบล็กเมทัลโชกุนหลังจากที่ดูทีวีเสร็จคุณปู่ก็บอกให้ยูไปอาบน้ำแต่ในจังหวะที่ยูกำลังเปิดประตูห้องน้ำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขามันกลับไม่ใช่ห้องน้ำแต่มันเป็นเหมือนอีกสถานที่หนึ่งและมีหญิงสาวปริศนากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่โดยมีโครงกระดูกอยู่ข้างๆเธอด้วยยูที่ตกใจและทำอะไรไม่ถูกเขาได้แต่ยืนอยู่นิ่งๆมองหญิงสาวคนนั้นค่อยๆลุกยืนขึ้นแต่ทันใดนั้นปู่ของเขาก็เข้ามาช่วยเอาไว้เขาได้สวดไล่หญิงสาวปริศนาออกไปและปิดประตูห้องน้ำในตอนนี้ปู่ของยูเขาแต่งตัวเหมือนกับว่าเขาเป็นหมอผีหรือนักบวชอะไรบางอย่างทำให้ยูถึงกับแปลกใจซึ่งปู่ที่เห็นว่าเขาคงปิดเรื่องนี้ต่อไปอีกไม่ได้แล้วเขาจึงได้เริ่มเล่าเรื่องต้นตระกูลของยูให้ฟังย้อนกลับไปในอดีตในยุคสมัยเฮอันต้นตระกูลของยูเป็นหมอผีที่ได้รับพลังบางอย่างมาโดยหนึ่งในนั้นมีชายที่ชื่อว่าซาเนโมริอาดาชิเขาทำงานให้กับทางการของประเทศในตอนนั้นซึ่งมันก็เปรียบเสมือนกับรัฐบาลในยุคปัจจุบันเขาเป็นชายที่มีพรสวรรค์ในการเล่นดนตรีแต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ถูกไล่ออกจากงานที่เขาทำอยู่หลังออกจากงานเขาก็พเนจรไปตามที่ต่างๆมากมายคอยช่วยเหลือผู้คนที่ต้องเจอกับพลังงานชั่วร้ายหรือสิ่งลี้ลับจนวันหนึ่งเขาได้รับคำขอให้ช่วยเหลือหญิงสาวที่ตั้งท้องที่ถูกลักพาตัวและหายตัวไปจำนวนมากโดยเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านในภูเขาโซเดฮิคิแน่นอนว่าในหมู่บ้านนี้ก็เคยมีข่าวลือเรื่องที่ว่ามันเป็นที่อยู่อาศัยของปีศาจ Kabome ปีศาจที่ตามล่าหาตับสดๆของเด็กทารกเพศหญิงซาเนโมริรีบมุ่งหน้าไปที่นั่นการเดินทางด้วยเท้าเป็นไปอย่างยาวนานซาเนโมริเดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆโดยที่ตัวเขาก็แบกเครื่องดนตรีจำนวนหนึ่งไปด้วยแน่นอนว่ามันก็ยิ่งเพิ่มน้ำหนักและความเหนื่อยล้าให้กับเขามากขึ้นแต่ในช่วงเวลาที่เขานั้นรู้สึกเหนื่อยและสิ้นหวังกับการเดินทางของเขา เขาก็ได้เจอกับกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่ง ในนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งอาศัยอยู่ ซาเนโมริได้อธิบายสถานการณ์และสิ่งที่เขาต้องทำ หญิงสาวที่ได้รับฟังเรื่องราว เธอก็ยินดีต้อนรับซาเนโมริและเสนอให้เขานอนพักที่กระท่อมนี้ก่อน แถมเธอยังได้หาอาหารมาให้เขาอีกด้วย หลังจากซาเนโมริพักเหนื่อย และนั่งกินข้าวจนอิ่มแล้ว หญิงสาวก็ขอตัวไปทำงานที่สำคัญของเธอก่อน เธอบอกกับซาเนโมริว่าอย่าเปิดประตูมารบกวน เวลาที่เธอทำงาน เนื่องจากว่าเธอต้องใช้สมาธิ ซาเนโมริได้ถูกปล่อยให้อยู่คนเดียวในห้อง เขาได้กวาดสายตามองไปรอบๆ และเห็นกองผ้าที่น่าจะมีค่ามากจำนวนหนึ่ง ซึ่งมันดูขัดกับสภาพของกระท่อมนี้มาก แต่เขาก็คิดในแง่ดีว่า บางทีนักท่องเที่ยวหรือคนที่ผ่านไปมาแบบเขาอาจจะมอบมันให้กับหญิงสาวคนนี้ เพื่อเป็นการตอบแทนที่เธอช่วยพวกเขาเอาไว้ก็เป็นไปได้ ซาเนโมริรู้สึกอยากตอบแทนหญิงสาวคนนี้บ้าง แต่ตัวเขาในตอนนี้กลับไม่มีของมีค่าอะไรเลย มีเพียงเครื่องดนตรีจำนวนหนึ่งที่เขาพกมันมาด้วย เขาจึงตัดสินใจว่าจะเล่นดนตรีให้เธอฟังเป็นการตอบแทน หลังจากเขาเตรียมเครื่องดนตรีพร้อมเรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้เปิดประตูห้องที่หญิงสาวอยู่ แต่กลายเป็นว่าแท้จริงแล้วตัวตนของหญิงสาวคนนั้นก็คือปีศาจ Kabome และมันก็ได้รู้ตัวแล้ว มันได้พุ่งเข้ามาหา หมายที่จะฆ่าซาเนโมริ เขาจึงรีบวิ่งไปยังเครื่องดนตรีที่เตรียมไว้ และเริ่มบรรเลงเพลงด้วยเครื่องดนตรีทั้งหมด พลังลึกลับที่เขามี มันก็มีไว้เพื่อการใช้ไล่ผีหรือสิ่งชั่วร้ายด้วยเสียงดนตรีนั่นเอง ปีศาจ Kabome ได้ถูกส่งไปยังโลกหลังความตาย เขารีบปิดประตูและทำการผนึก Kabome เอาไว้ ทันทีที่ประตูถูกปิด เขาก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมา แต่ทว่าเขากลับมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง พร้อมกับได้ยินเสียงของปีศาจ Kabome มันได้พูดกับเขาว่ามันขอสาปแช่งครอบครัว ลูกหลานของซาเนโมริไปตลอดชั่วอายุคน หากว่ามีเด็กคนแรกเกิดมา เด็กคนนั้นจะเป็นเพศชายเสมอ แต่หากว่าครอบครัวไม่ได้มีการให้กำเนิดเด็กคนต่อไป จนเด็กคนแรกมีอายุได้6 ขวบ เด็กคนแรกก็จะเสียชีวิต ส่วนหากว่าเด็กคนที่2ได้เกิดมาแล้ว เด็กคนนั้นก็จะเป็นเพศหญิงเสมอ และเด็กคนที่2นี้จะถูกมันใช้เป็นภาชนะในการเข้าสิง เพื่อเป็นเครื่องมือในการตามหาตับสดของเด็กทารกเพศหญิงต่อไป และสุดท้ายครอบครัวหรือลูกหลานของซาเนโมริห้ามออกจากหมู่บ้านนี้เด็ดขาด ซาเนโมริได้แต่นิ่งเงียบหลังจากเสียงของ Kabome ได้หายไป แม้ว่าซาเนโมริจะเดินทางมาด้วยตัวคนเดียว แต่ตัวเขาเองก็มีลูกและภรรยาอยู่ที่เมืองหลวง นั่นทำให้เขาต้องรีบพาตัวทั้งสองมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน คำสาปแช่งมันยังคงอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลา ทำให้ในเวลาต่อมา เขาก็ให้กำเนิดลูกคนที่สอง และเด็กที่เกิดมาก็เป็นเพศหญิง เหมือนที่คำสาปได้ว่าไว้ แต่เมื่อลูกสาวของซาเนโมริมีอายุได้ 13 ปี เธอก็ได้หายตัวไปปริศนา และไม่มีใครเคยพบเจอเธออีกเลย คำสาปนี้มันยังคงอยู่ถึงปัจจุบัน แน่นอนว่ามันก็ได้เกิดขึ้นกับครอบครัวของยูด้วย เนื่องจากว่าพ่อของยูก็มีน้องสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่านาโอโกะ และเธอเองก็ได้หายตัวไปเมื่อตอนอายุ 13 และชื่อนาโอโกะมันก็เป็นชื่อเดียวกันกับที่ลุงเทสึโอะพูดถึงในตอนที่เขาเจอกับยูก่อนหน้านี้ หลังจากฟังเรื่องราวจบ ปู่ก็บอกว่าวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้ว ปู่จึงแนะนำให้ยูรีบเข้าไปนอน ทางด้านคุณย่าก็ได้พูดปลอบใจยูและขอโทษที่เขาต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ย่าเลยจะเปิดไฟในห้องนอนทิ้งเอาไว้ เผื่อว่ายูจะได้รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น แต่เมื่อถึงเวลาที่ยูกำลังจะหลับตา เขากลับเห็นหญิงสาวสวมหน้ากาก หรือจะเรียกให้ถูก นี่อาจจะเป็นตัวตนของปีศาจ Kabome มันได้ชะโงกหน้ามามองยูก่อนที่จะหายไป พอรู้สึกตัวอีกที บรรยากาศโดยรอบบ้านก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว คุณปู่กับคุณย่าได้หายตัวไป ทั่วทั้งบ้านได้มืดลง เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ ยูได้เจอกับโน้ตที่บอกให้เขารีบไปหยิบโทรศัพท์ของตัวเอง และไปยังห้องของคุณปู่ ตอนนี้เหมือนว่ายูได้ถูกปีศาจ Kabome จับตัวไปอยู่ในอีกโลกหนึ่ง เด็กชายเพียงตัวคนเดียวอย่างยูต้องหาทางกลับไปยังโลกมนุษย์ให้ได้ ซึ่งในบ้านตอนนี้ก็จะมีปีศาจ Kabome กำลังสิงอยู่ในร่างน้องสาวของพ่ออย่างนาโอโกะที่ได้หายตัวไปเมื่อนานมากแล้ว ซึ่งยูต้องไปเอาโทรศัพท์ที่วางอยู่ในกระเป๋า และกระเป๋ามันก็ดันอยู่ในห้องนั่งเล่นที่มีปีศาจ Kabome ยืนอยู่ หากว่ายูทำเสียงดังจนมันรู้ตัวเข้า มันก็จะเข้ามาฆ่ายูเสียชีวิต ทำให้ยูต้องหาทางหลอกล่อให้มันไปทางอื่น และรีบหยิบมือถือจากกระเป๋า ก่อนที่จะวิ่งไปห้องของคุณปู่ เมื่อยูได้ยืนอยู่กลางวงแหวนปริศนา คาดว่ามันเป็นช่องโหว่ของมิติที่ทำให้พ่อของเขาสามารถติดต่อมาผ่านโทรศัพท์ได้ พ่อเหมือนจะรู้แล้วว่ายูกำลังตกอยู่ในอันตราย เขารีบถามลูกชายว่าเป็นอะไรมากหรือไม่ ก่อนที่เขาจะแนะนำให้ยูตามหาเครื่องเล่นเพลง MP3 เพราะพ่อได้นำเสียงดนตรีจากต้นตระกูลมาดัดแปลง ปรับเปลี่ยนให้มันกลายเป็นเพลงเมทัล ซึ่งการเล่นเพลงจากเครื่องเล่นนั้น มันจะสามารถปลดผนึกประตูในโลกนี้ได้ ซึ่งประตูที่ว่านั้นมันก็คือจุดเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์และโลกหลังความตายที่ยูกำลังอยู่ในตอนนี้ และมันก็เป็นเพียงหนทางเดียวที่ยูจะสามารถหาทางกลับมายังโลกมนุษย์ได้ ซึ่งยูก็ได้ทำตามที่พ่อเขาบอก เขาหยิบเครื่องเล่นเพลงและเริ่มเลือกเพลงเมทัลที่จะใช้ปลดผนึกประตู โดยยูก็ต้องคอยหลบหนีจากปีศาจคาโบเมะไปด้วย จนมาถึงประตูบานสุดท้าย แม้ว่าปีศาจคาโบเมะจะมีพลังมากมายในโลกนี้ แต่มันก็ยังไม่สามารถทนต่อบทเพลงเมทัลที่เป็นพลังลึกลับของตระกูลยูได้ เมื่อกลับมาในโลกมนุษย์ปกติยูก็ได้เจอกับทุกคนทั้งพ่อและเพื่อนๆของพ่อรวมถึงคุณปู่คุณย่าด้วยพวกเขาได้มารวมตัวกันเพื่อรอใช้บทเพลงเมทัลกำจัดปีศาจทีแรกยูก็จะตกใจเพราะชายที่ยืนตรงหน้าเขามีหน้าตาคล้ายกับแบ็คเมทัลโชกุนตัวร้ายในหนังฮีโร่ที่เขาดูแต่จริงๆแล้วนั่นก็คือพ่อของเขาที่ต้องแต่งหน้าแบบนั้นก็เพื่อให้เข้ากับธีมเมทัลและสิ่งที่เขาใช้ในการแต่งหน้ามันก็คือเถ้าถ่านที่มาจากภูเขาโซเดฮิคิพ่อได้บอกว่าธุระที่เขาต้องไปทำกับเพื่อนๆมันก็คือการเตรียมการในเรื่องนี้พ่อได้ไปฝึกซ้อมดนตรีและหาของที่จำเป็นต้องใช้บนภูเขาทั้งหมดนี้ก็เพื่อหาทางช่วยเหลือน้องสาวที่เคยหายตัวไปเมื่อนานมากแล้วแต่พ่อก็ไม่คิดว่าปีศาจคาโบเมะที่ใช้ร่างของนาโอโกะมันจะพยายามทำร้ายยูด้วยและหลังจากพ่อพูดจบเจ้าปีศาจคาโบเมะมันก็ปรากฏตัวขึ้นมาด้วยร่างที่ใหญ่โตทำให้ศึกระหว่างวงดนตรีเมทัลและปีศาจในตำนานคาโบเมะจึงได้เริ่มต้นขึ้น บทเพลงสุดเร่าร้อนที่มีพลังลึกลับถูกส่งต่อมารุ่นสู่รุ่นมันได้ต้านพลังของปีศาจคาโบเมะแม้แต่คุณปู่และคุณย่าก็ยังมาช่วยบรรเลงเพลงด้วยอีกแรงสุดท้ายมันได้ทำให้ปีศาจคาโบเมะต้องพ่ายแพ้ปีศาจร้ายคาโบเมะได้ออกไปจากร่างของนาโอโกะทุกคนต่างดีใจ ที่ความพยายามของพวกเขาสามารถลบล้างคำสาปของตระกูลออกไปได้ แม้ว่าในอดีตกาลปีศาจคาโบเมะจะรู้ดีถึงความสามารถของคนในตระกูลนี้ และมันก็คิดว่าคำสาปของมันจะไม่มีวันหายไป แต่เมื่อยุคสมัยใหม่มาถึงขอบเขตของดนตรีมันได้ขยายไปไกลกว่าอดีตมาก จนถึงในยุคปัจจุบันที่ได้มีดนตรีแนวเมทัลเกิดขึ้น ดนตรีร็อกที่ให้อารมณ์ฮึกเหิม มีความดุดันและแข็งแกร่งจนมันได้อัปเกรดพลังลึกลับที่ใช้ในการไล่ปีศาจของตระกูลนี้ไปอีกขั้น สิ่งนี้ได้ทำให้ปีศาจที่มีอายุเป็นพันปีไม่คาดคิดจนมันต้องพ่ายแพ้ไป คำสาปได้ถูกลบล้าง ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง และด้วยความเหนื่อยล้าจากเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมา พวกเขาจึงได้มานั่งกินข้าวแกงกะหรี่พร้อมกัน ซึ่งยูและน้านาโอโกะต่างก็ชอบผักดองเหมือนกัน ทั้งสองจึงไม่พลาดที่จะโรยมันเป็นท็อปปิ้ง และเรื่องราวของบทเพลงเมทัลนี้ก็ได้จบลง นี่เป็นเกมที่โดนเส้นผมมากๆ ทั้งเรื่องราวปั่นๆ แต่ก็เข้าใจได้ง่าย อาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยชอบฟังเพลงอยู่แล้วด้วย เลยทำให้อยากรู้ว่าเขาจะเอาเรื่องแนวเพลงเมทัลมาเล่าได้ยังไงบ้าง และก็กลายเป็นว่าทุกอย่างนั้นก็มีสาเหตุของมันที่ค่อยๆปูไปจนถึงสุดท้ายของเรื่อง ที่เปลี่ยนจากเกมสยองขวัญกลายเป็นกีตาร์ฮีโร่ และในขณะที่ผมได้เล่นเกมนี้จบ ผมก็ได้มีโอกาสเจอเกมสยองขวัญปั่นๆอีกเกมที่น่าสนใจ และน่าจะพอมีอะไรให้นำมาเล่าได้ ยังไงก็ต้องรอติดตามรับชมกันนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุน และร่วมกันเป็น supporter ของช่อง รวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม This Curse is Metal as Hell ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ